คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วันก้าวสู่การเกิดผลมาก ตามแผนการของพระเจ้าเป็นภาคสองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบห้าของสี่สิบที่สิบเอ็ด ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ ในลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อสามสิบเจ็ดถึงห้าสิบสาม ก็มีฟาริสีคนหนึ่งเชิญพระเยซูไปทานอาหารที่บ้านเขานะครับ แต่ปรากฏว่าเขาก็มองพระเยซูด้วยสายตาตำหนิ เพราะว่าพระองค์ไม่ได้ล้างมือก่อนกินข้าว พี่น้องที่รักตรงนี้คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการล้างมือของฟาริสีไม่ใช่เพื่อทำความสะอาดมือนะครับ แต่ล้างเป็นแบบศาสนพิธี คือให้น้ำไหลจากนิ้วมือลงไปถึงข้อศอกทีละข้าง เป็นกฎกติกาที่พวกเขาคิดขึ้นเอง พระเยซูจึงทานข้าวไปพร้อมกับพูดติเตียน ด่าแรงๆใส่พวกเจ้าภาพฟาริสีในวงอาหาร ทำนองว่าพวกคุณล้างถ้วยชามแต่ภายนอก แต่ข้างในเต็มไปด้วยความโลภและชั่วช้า พวกคุณถวายสิบลดอย่างละเอียดรอบคอบ แต่ละเลยความรักและความยุติธรรมของพระเจ้า พวกคุณชอบโอ้อวดให้คนมาคำนับในธรรมศาลาและในตลาด แล้วผู้เชี่ยวชาญธรรมบัญญัติคนหนึ่งก็โมโหขุ่นเคืองใจพูดสวนขึ้นว่า อาจารย์ท่านพูดแบบนี้ก็ดูหมิ่นพวกเรานะ พระเยซูไม่ยอมหยุดด่าต่อนะครับ คราวนี้หันมาด่าผู้เชี่ยวชาญธรรมบัญญัติคนนี้ว่า คุณก็เหมือนกันนั่นแหละ ชอบวางภาระกฎบัญญัติกับผู้คนอย่างหนัก แต่ตัวเองกลับไม่ทำตามบัญญัติ พี่น้องที่รักตั้งแต่นั้นมาพวกธรรมจารย์และฟาริสีก็โกรธเกลียดพระเยซูอย่างแรงเลยนะครับ อุตส่าห์เป็นเจ้าภาพเชิญมาทานข้าวด้วย แต่พระเยซูก็ตำหนิติเตียนด่าว่าโดยไม่เกรงใจเจ้าภาพเลย พวกเขา จึงไม่พอใจอย่างมากและหาโอกาสที่จะจับผิดพระองค์ตลอดการเดินทางเข้าไปในเยรูซาเล็ม จากไทม์ไลน์ตอนนี้พระเยซูใกล้ถึงเยรูซาเล็มแล้วนะครับ การต่อต้านจากกลุ่มธรรมจารย์ฟาริสีและพวกผู้นำศาสนาก็ยิ่งรุนแรงเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรมาอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับก็คือพระเยซูสอนให้คริสเตียนเราอย่าเป็นคนหน้าซื่อใจคดแบบพวกธรรมจารย์ฟาริสีนะครับ ความหมายก็คืออย่าทำตัวเป็นคนมีความประพฤติภายนอกที่ดูดีสะอาดบริสุทธิ์เท่านั้น แต่ความคิดจิตใจภายในต้องสะอาดบริสุทธิ์ด้วย จึงจะไม่พบกับวิบัติต่างๆแบบเดียวกับพวกผู้นำศาสนาเหล่านี้ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าพระเจ้าไม่ได้ดูที่พฤติกรรมภายนอกที่ดูดีมีศีลธรรม แต่พระเจ้าชันสูตรที่ภายในจิตใจนะครับ สิ่งที่พระเยซูไม่ชอบที่สุดก็คือการหน้าซื่อใจคด มือถือสากปากถือศีลต้องระวังให้มากนะครับ พี่น้องที่รักเรามาใคร่ครวญต่อในลูกาบทที่สิบสองบทนี้นะครับ มหาชนก็เริ่มเบียดเสียดติดตามพระองค์เป็นหมื่นคนแล้วนะครับ เพราะพระเยซูมีชื่อเสียงจนกลบรัศมีพวกผู้นำศาสนาไปอย่างแรงเลยนะครับ และพระเยซูก็รู้ตัวว่าใกล้จะถูกจับตรึงกางเขนเข้าไปทุกที พระองค์จึงเร่งสั่งสอนสาวกอย่างเข้มข้นเลยนะครับ มีทั้งคำสอนมีทั้งคำเตือนและมีทั้งการหนุนใจนะครับ คำเตือนสาวกก็คือพระองค์ให้ระวังอย่าติดเชื้อฟาริสี คืออย่าเป็นคนหน้าซื่อใจคดเหมือนคนเหล่านี้ ส่วนคำหนุนใจคืออย่าวิตกกังวลว่าจะเอาอะไรกินเอาอะไรดื่ม ให้ดูนกเป็นตัวอย่าง มันไม่ได้หว่านไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มีโกดังเก็บของสำรอง แต่มันก็ไม่อดตาย พระเยซูหนุนใจเหล่าสาวกว่า พระเจ้าทรงเลี้ยงดูนกแล้วไฉนเล่า พระเจ้าจะไม่เลี้ยงดูพวกคุณ พวกคุณประเสริฐกว่านกมากมายหลายเท่านัก ให้ดูดอกไม้ในทุ่งหญ้า พระเจ้าก็ยังตกแต่งอย่างสวยงาม พี่น้องที่รักบ้านผมนะครับ อยู่ในชนบทห่างไกลตัวเมือง พอเข้าหน้าหนาวผมก็เห็นดอกไม้สวยงามในทุ่งหญ้า โดยไม่มีใครไปปลูกมันนะครับ และผมก็ไม่เคยเห็นนกตกลงมาจากท้องฟ้า เพราะหิวตาย เห็นมันบินไปบินมาแล้วก็ได้กินหนอนได้กินทุกวัน โดยไม่ต้องเก็บหนอนสต็อกไว้เผื่อวันพรุ่งนี้นะครับ คือพระเจ้าก็เลี้ยงดูมันไปทุกๆวัน มนุษย์เราก็เช่นกันนะครับ ถ้าเราวางใจพระเจ้าออกไปหางานทำ เดี๋ยวก็ได้งานเองละครับ ขอเพียงไม่ขี้เกียจเอาแต่นอนเล่นในบ้าน ก็จะมีช่องทางมีรายได้ไม่อดตายนะครับ ถ้าคุณไม่เอาแต่เลือกงานนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะมีล้นเหลือ มากกว่าแค่ไม่อดตาย คุณก็บอกพระเจ้าว่าคุณอยากจะเป็นท่อพระพรไปสู่คนอื่นมากมาย เพราะคุณรักและห่วงใยคนที่ยากจนขัดสน ทุกยากลำบากกว่าคุณ เดี๋ยวพระองค์ก็จะจัดเตรียมช่องทางให้คุณได้ทำงานหรือทำธุรกิจที่เป็นประโยชน์เป็นพระพรให้แก่ผู้คนมากมายเอง ซึ่งก็จะทำให้คุณได้มีล้นเหลือมากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่คิดจะเป็นท่อพระพรให้ใครๆ คุณก็จะได้รับแค่เพียงไม่อดตายไปวันๆเท่านั้นแหละครับ เพราะพระเจ้าจะอวยพรมากมายล้นเหลือไปทำไม ถ้าท่อของคุณอัดอุดตัน คุณไม่ได้ส่งต่อถ่ายเทไปยังคนอื่น อาเมนไหมครับพี่น้อง พระเยซูก็พูดกับเหล่าสาวกต่อไปว่า คนไม่มีพระเจ้าล้วนวิตกกังวลว่าจะเอาอะไรกินเอาอะไรดื่มเอาอะไรนุ่งห่ม แต่พวกคุณมีพระเจ้าและพระบิดาก็รู้ดีอยู่แล้วว่าพวกคุณจำเป็นจะต้องมีปัจจัยสี่ที่จะใช้ในการดำรงชีวิต ดังนั้นให้คุณแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้ว พระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ และพระเยซูก็พูดต่อไปอีกว่าจงขายทรัพย์สมบัติแล้วเอาไปแบ่งปันแก่คนยากจนเพื่อคุณจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ ซึ่งใครจะมาลักขโมยไม่ได้ และไม่มีมอดแมลงมาทำลาย เพราะทรัพย์สมบัติของคุณอยู่ที่ไหนใจของคุณก็จะอยู่ที่นั่นด้วย ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับว่าตรงนี้มีเรมาอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับก็คือพระเยซูสอนให้เราอย่ามัววิตกกังวลเคร่งเครียดกับปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องนะครับ เพราะเรามีพระเจ้าเป็นพระบิดา พระองค์ก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเราต้องการปัจจัยสี่ในการเลี้ยงชีพ นกและดอกไม้ในทุ่งหญ้าพระเจ้าก็ยังดูแลอย่างดี และพระองค์เห็นว่าเรามีค่ายิ่งกว่านกและดอกไม้หลายเท่านักนะครับ เราจึงไม่จำเป็นจะต้องหวาดกลัววิตกกังวล คุณมีค่าขนาดไหนรู้ไหมครับ ก็ถึงขนาดที่พระเยซูยอมเจ็บปวดทรมานสาหัสถึงตายบนกางเขนเพื่อคุณไงล่ะครับ ทั้งๆที่คุณและผมก็ยังไม่ใช่คนดีอะไรเลย ถ้าขณะนี้คุณยังหวาดกลัววิตกกังวลกับปัญหาด้านปัจจัยสี่ในการเลี้ยงชีพ ก็ขอหนุนใจให้คุณท่องพระคัมภีร์ตอนนี้ไว้นะครับ หรือฟังคลิปนี้ซ้ำบ่อยๆ และอธิษฐานทูลขอต่อพระบิดาด้วยความเชื่อวางใจในการเลี้ยงดูจากพระองค์นะครับ พี่น้องที่รักผมเองก็เป็นนักธุรกิจคริสเตียนที่ ทำธุรกิจไปด้วยรับใช้พระเจ้าไปด้วยมา ยี่สิบ กว่าปี ผมก็เจอสถานการณ์ที่ทำให้เครียดวิตกกังวลอยู่บ่อยๆนะครับ และก็ผ่านมาได้ทุกครั้งด้วยพระคัมภีร์ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ปัญหาก็ยังมีอยู่ตลอดนะครับ ไม่ใช่ไม่มีปัญหาแล้ว แต่ความเครียดวิตกกังวลก็ลดน้อยถอยลงไปกว่าเมื่อก่อนมาก การเป็นคริสเตียนนั้น จะเอาแต่ความรู้พระคัมภีร์บรรจุไว้ในสมองเท่านั้นไม่พอนะครับ คุณต้องมีประสบการณ์จริงด้วยนะครับ ต้องผ่านความทุกข์ยากลำบาก ด้วยและได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้าหลายครั้งหลายหน แล้วความเชื่อความศรัทธาของคุณก็จะเติบโตเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ และมันก็จะทำให้คุณปล่อยวางทรัพย์สมบัติเงินทอง หรือปล่อยวางเรื่องต่างๆลงได้มากขึ้นเรื่อยๆ มีใจแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าก่อนสิ่งใดได้มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีประสบการณ์จริงกับพระคุณความรักของพระเจ้าหลายครั้งเข้า ก็จะมั่นใจว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย กลายเป็นคนที่ไม่หวั่นไหวหวาดกลัว วิตกกังวลอะไรกับได้ง่ายๆ แล้วก็มีสันติสุขได้ในทุกสถานการณ์นะครับ จากนั้นพระเยซูก็สอนเหล่าสาวกต่อไปอีกว่า จะต้องเป็นคนต้นเรือนที่ซื่อสัตย์และฉลาดด้วยนะครับ พี่น้องที่รักบางครั้งพระคัมภีร์ใช้คำว่าผู้อารักขานะครับ คนต้นเรือนหรือผู้อารักขานี้ ปัจจุบันก็มีความหมายเดียวกับผู้จัดการที่ดีนะครับ ผู้จัดการก็คือผู้ที่ฉลาดในการบริหารจัดการดูแลทรัพยากรที่ได้รับมาอย่างดีที่สุด ก็ให้คนอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าคำสอนนี้มีเรมาอะไรที่พระเจ้าต้องการบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ ตรงนี้เรมาที่ผมได้รับก็คือ บางคนนะครับพอเห็นว่าพระเจ้าบอกให้อย่าวิตกกังวลเรื่องจะเอาอะไรกินหรือเอาอะไรดื่ม ให้ไว้วางใจการเลี้ยงดูจากพระเจ้า ก็เถนตรงสุดโต่งตกขอบเกินไปอีกนะครับ ปรากฏว่ากลายเป็นคนเฉยชาสันหลังยาวไปซะเลย ผู้เชื่อใหม่บางคนเข้าใจผิดคิดว่าโอ้ดีจัง มาเป็นคริสเตียนไม่ต้องทำอะไรแล้ว มีพระเจ้าคอยเลี้ยงดูสบายแล้วเรา ไม่ไม่ไม่นะครับ มันไม่ใช่คิดแบบนี้นะครับ ถ้าคุณแบ่งปันพระคัมภีร์ตอนนี้ให้กับผู้เชื่อใหม่ คุณจะต้องพูดให้ครบนะครับ พระเยซูสอนให้ไม่ต้องวิตกกังวล เพราะว่าพระองค์จะเลี้ยงดู แต่พระองค์ก็ไม่ได้สอนให้เป็นคนขี้เกียจสันหลังยาวนะครับ พระองค์ยังสอนต่อไปอีกว่าจะต้องเป็นคนต้นเรือน หรือเป็นผู้อารักขาที่ดี คือเป็นผู้จัดการนะครับ ที่บริหารจัดการทรัพยากรที่มีอย่างซื่อสัตย์และฉลาดด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น พระเจ้าจะเลี้ยงดูโดยส่งโอกาสหรือส่งธุรกิจการงานมาให้คุณ นี่เป็นวิธีเลี้ยงดูวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณจะต้องลุกขึ้นมาขยันขันแข็งทำสิ่งที่พระองค์ส่งมาให้ด้วยความซื่อสัตย์รับผิดชอบและฉลาดด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นผู้อารักขาที่ดี แต่ถ้าคุณเจ็บป่วยทำงานไม่ได้ พระเจ้าจะเลี้ยงดูคุณด้วยวิธีอื่นๆครับ ไม่ต้องกังวลคิดมากไป จุดสำคัญที่พระเยซูต้องการจะสื่อคือ อย่าทำด้วยความคิดมาก เคร่งเครียด วิตกกังวลหวาดกลัวอนาคต แต่ให้ทำทุกสิ่งด้วยความรักและทำด้วยใจที่สันติสุข ผมเองทำธุรกิจผมไม่วิตกกังวลหวาดกลัวว่าจะมีเงินรายได้พอค่าใช้จ่ายหรือไม่นะครับ เดี๋ยวนี้ผมทำได้อย่างสบายใจ เพราะอะไรครับ ก็เพราะวางใจพระเจ้า แต่ผมก็ไม่ได้เอาแต่นอนดูหนังซีรีส์หรือเที่ยวเตะนะครับ ผมก็ต้องอธิษฐานแล้วก็คอยสังเกตวิธีเลี้ยงดูของพระเจ้า คือพระเจ้าจะส่งโอกาสหรือส่งลูกค้ามาให้ ผมก็ต้องขยันลุกขึ้นมาให้บริการลูกค้าอย่างซื่อสัตย์และฉลาดนะครับ ขยันขันแข็งทำงาน ทำสิ่งที่ทำได้เต็มที่ อะไรทำไม่ได้ก็อธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ไม่ต้องวิตกกังวลเคร่งเครียด คือทำงานด้วยใจรักและใจที่สันติสุข แล้วผลลัพธ์ของงานก็จะออกมาดีเป็นพระพรให้แก่ลูกค้าหรือคนที่เกี่ยวข้องได้นะครับ ไฮไลท์สำคัญของคำสอนพระเยซูสำหรับเฝ้าเดี่ยววันนี้ก็คือ คุณต้องขยันเป็นผู้อารักขาที่ดี และต้องขยันอย่างมีสันติสุข ไม่กระวนกระวายเคร่งเครียดนะครับ อธิษฐานแล้วก็สังเกตเอาใจใส่ว่าพระเจ้าประทานอะไรมาให้ก็ให้ดูแลสิ่งที่ได้รับนั้นให้ดีที่สุดแม้อาจจะดูเล็กน้อยดูเหมือนจะไม่ช่วยอะไรมาก ก็อย่าไปดูถูกสิ่งที่พระเจ้าส่งมาให้นะครับ ให้คุณเป็นผู้จัดการที่ซื่อสัตย์รับผิดชอบในสิ่งเล็กน้อยนั่นแหละครับ และก็ฉลาดด้วยนะครับ คุณจะอารักขาสิ่งที่พระเจ้าให้มาอย่างฉลาดได้อย่างไร ขอแนะนำให้อ่านพระคัมภีร์หนังสือสุภาษิตและปัญญาจารย์หลายๆรอบนะครับ พร้อมทั้งอธิษฐานขอสติปัญญาไปด้วยนะครับ ถ้าคุณกำลังเป็นหนี้อยู่อับจนหนทางที่จะหาเงินมาชดใช้หนี้ได้ ก็อย่าปฏิเสธที่จะใช้หนี้นะครับ อย่าหลบหนีเจ้าหนี้ แต่ให้มีใจที่จะชดใช้คืนเสมอ แล้วก็เอาปัญหามาอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ขอการทรงนำขอวิธีแก้ปัญหาวิธีปลดหนี้จากพระองค์นะครับ และอย่าลืมขอให้ตัวคุณเองมีความว่องไวในการสังเกตเห็นการทรงนำการจัดเตรียมจากพระเจ้าด้วยนะครับ ถ้าคุณยังขาดความรู้ในเรื่องใด ก็ขอพระเจ้าช่วยเพิ่มเติมความรู้ในเรื่องนั้น พระองค์ก็จะส่งความรู้ความเข้าใจมาจากแหล่งข้อมูลต่างๆ และคุณก็ต้องขยันศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ หรือพระองค์อาจจะส่งคนเก่งๆมาให้คำแนะนำปรึกษา หรือไม่คุณก็ลองโทรไปสอบถามคนที่คุณคิดว่าจะปรึกษาได้ แล้วคุณก็ควรขยันขันแข็งนำคำแนะนำไปปฏิบัตินะครับ แต่ระวังอย่าปฏิบัติด้วยความร้อนรนกระวนกระวายใจวิตกกังวลเคร่งเครียดนะครับ แต่ให้ปฏิบัติด้วยท่าทีที่เชื่อวางใจในพระเจ้าว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะออกมาดีกว่าที่คิดไว้เสมอนะครับ คุณรู้ไหมครับว่ากษัตริย์ดาวิดเจออุปสรรคปัญหามากมายเป็นสิบกว่าปีก่อนที่เขาจะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมพระเจ้าจึงไม่ทำการอัศจรรย์โดยนำอุปสรรคปัญหาออกไปจากเขาอย่างง่ายๆ แต่ว่า ดาวิดกลับจะต้องพึ่งพาพระเจ้าในการต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาทุกๆครั้ง นั่นก็เพราะพระเจ้าต้องการปั้นแต่งเขาให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ จนเขามีสเปคที่จะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ไงล่ะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหาใด และถ้าคุณยังเป็นทารกหรือเป็น คริสเตียนอนุบาล พระเจ้าอาจจะช่วยนำปัญหาออกไปเลย ด้วยการอัศจรรย์ง่ายๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคริสเตียนนานแล้ว พระเจ้าก็ไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นเด็กตลอดไปนะครับ พระองค์จะให้คุณหันมาพึ่งพาพระองค์ก้าวต่อก้าวเพื่อเอาชนะอุปสรรคปัญหาไปได้ คุณจะได้เรียนรู้ วิธีที่จะเอาชนะปัญหาโดยการพึ่งพาพระคุณของพระองค์นะครับ แล้วผลลัพธ์เมื่อก้าวผ่านปัญหาไปได้ จิตวิญญาณของคุณก็จะเติบโต คุณจะเข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้นในพระคุณความรักและความสัมพันธ์กับพระองค์นะครับ นี่เป็นวิธีที่พระเจ้าใช้ปั้นแต่งคริสเตียนเราทุกคนให้กลายเป็นท่อพระพรไปสู่คนอื่นได้นะครับ ชาวโลกเขามักจะพูดว่าปัญหาก็คือบันไดไปสู่ความสำเร็จ แต่สำหรับคริสเตียนเราจะพูดไม่เหมือนชาวโลกนะครับ เราจะพูดว่าปัญหาก็คือบันไดที่จะ ทำให้เราได้ก้าวเข้าไปใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้น และได้พึ่งพาพระคุณความรักของพระองค์ในการก้าวผ่านอุปสรรคปัญหานะครับ และคุณก็จะเติบโตขึ้นในความเชื่อความศรัทธาและความรักและความหวังที่มีต่อพระเจ้ามากขึ้นทุกๆวันนะครับ พี่น้องที่รักครับสำหรับคนที่มีความขยันขันแข็งอยู่แล้วก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่าขยันเกินเหตุด้วยความโลภมากนะครับ มิฉะนั้นก็จะกลายเป็นอย่างที่พระเยซูเตือนสาวก คือพระเยซูกล่าวว่าทรัพย์สมบัติอยู่ที่ไหนใจของท่านก็อยู่ที่นั่น คือถ้าขยันเอาแต่ทำงานโดยละเลยการพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้า คือพูดง่ายๆ จะต้องมีความสมดุลนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้มีเลม่าคือ พระเจ้าต้องการให้เราขยัน ซื่อสัตย์รับผิดชอบ และฉลาดในการเป็นผู้อารักขา แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ทำด้วยท่าทีที่โลภมาก และไม่เต็มไปด้วยความเคร่งเครียดวิตกกังวลนะครับ ที่สำคัญคือจะต้องอุทิศเวลามาเฝ้าเดี่ยว รับพลังใจจากพระเจ้าในทุกๆเช้าเป็นประจำ แล้วระหว่างวันก็จะขยันทำงานได้อย่างมีสันติสุข และไม่โลภมากด้วย เพราะไว้วางใจพระเจ้านะครับ ต่อมาในลูกาบทที่ สิบสาม ข้อ สิบ พระเยซูเข้าไปในธรรมศาลาแล้วก็ได้รักษาหญิงหลังโกงคนหนึ่งในวันสะบาโตนะครับ ก็ปรากฏว่ามีนายธรรมศาลาก็มาพูดทำนองว่าตามธรรมเนียมปฏิบัติของวันสะบาโตจะต้องไม่ทำงานใดๆทั้งสิ้น ถ้าจะทำก็ให้ไปทำในหกวัน ไม่ใช่มาทำในวันสะบาโต เขาพูดแบบนี้เพราะชาวยิวสมัยนั้นถือว่าการรักษาโรคเป็นการทำงานอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งผิดกฎวันสะบาโต แต่อันที่จริงไม่ใช่ผิดกฎสะบาโตนะครับ เพียงแต่พวกเขาเพิ่มเติมกฎเข้าไปเองจนโอเวอร์ พระเยซูจึงโต้แย้งกลับไปว่าหญิงคนนี้เป็นลูกหลานอับราฮัมถูกซาตานผูกมัดมาถึง สิบแปด ปี ไม่สมควรหรือที่จะได้รับการปลดปล่อยเป็นอิสระ แม้จะเป็นในวันสะบาโตก็ตาม ความหมายก็คือถ้าทำสิ่งที่เป็นการช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อน ก็ทำได้ในวันสะบาโต และประชาชนก็ล้วนเข้าข้างพระเยซูนะครับ มันก็ทำให้พวกกลุ่มคนที่เคร่งกฎบัญญัติ ก็ยิ่งต่อต้านพระเยซูอย่างรุนแรงมากขึ้นไปอีกนะครับ พวกเขาคิดว่าพระเยซูกำลังท้าทายกฎกติกาที่พวกเขาตั้งเอาไว้นะครับ ไทม์ไลน์พระคัมภีร์ตอนนี้พระเยซูก็มาใกล้ถึงกรุงเยรูซาเล็มแล้วนะครับ มีคนที่เคร่งกฎบัญญัติหนาแน่นในบริเวณปริมณฑลรอบๆเยรูซาเล็ม จึงมีการต่อต้านพระเยซูเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และถึงขั้นวางแผนจะฆ่าพระเยซูกันนะครับ แล้วพระเยซูสอนสาวกต่ออีกในลูกาบทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบสอง ซึ่งก็ตรงกับในมัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อ สิบสาม ถึง สิบสี่ ทำนองว่าจงเข้าไปทางประตูแคบเพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างนั้นนำไปถึงความพินาศและคนทั้งหลายที่เข้าไปในทางนั้นก็มีมากเพราะประตูที่แคบและทางที่ลำบากนั้นมีคนไปน้อยแต่มันจะนำไปสู่ชีวิตและพวกที่หาพบก็มีน้อยมาก ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าตรงนี้มีความหมายลึกซึ้งอะไรซ่อนอยู่บ้างครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับคือพระเยซูสอนว่าหนทางที่จะไปสู่ชีวิตที่ดีนั้นมักจะเป็นทางยากลำบากและประตูก็คับแคบคนที่พบหนทางนี้ก็มีน้อย พี่น้องที่รักคุณรู้ไหมครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตบนโลกนี้มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่งสอดคล้องกับคำสอนของพระเยซูอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ส่วนใหญ่มีชีวิตที่ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับการจะมีชีวิตที่เกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้ามันไม่ใช่แค่การตั้งใจไปโบสถ์สม่ำเสมอทุกวันอาทิตย์ซื่อสัตย์ถวายสิบลดหรือขยันเข้ากลุ่มเซลล์หรือขยันขันแข็งรับใช้พระเจ้า คือกิจกรรมเหล่านี้ก็ล้วนดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ดี และควรทำอย่างยิ่งด้วยนะครับ แต่ไฮไลท์สำคัญคือจะต้องทำด้วยท่าทีที่ถูกต้อง ไม่ใช่ทำไปตามกฎกติกาของโบสถ์ของคุณนะครับ แต่ทำเพราะรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านนะครับ และที่สำคัญยิ่งกว่ากิจกรรมใดๆก็คือควรพัฒนาความสัมพันธ์ให้สนิทสนมกับพระเจ้าตลอดเวลาอย่างเป็นส่วนตัวนะครับ แบบที่พระเยซูก็ชมเชยนางมารีที่มาใช้เวลาฟังคำสอนของพระองค์ก่อนสิ่งอื่นใด คริสเตียนบางคนแค่ขยันไปโบสถ์สัปดาห์ละครั้ง และอยู่กับพระเจ้าแค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่ระหว่างสัปดาห์ก็หายหน้าไปจากพระเจ้าเลยตลอดหกวัน แบบนี้ก็ไม่มีทางสนิทสนมกับพระองค์ได้เลยนะครับ คุณรู้ไหมครับว่า มีคริสเตียนบางคนก็กล่าวว่าการอธิษฐานก็คือการหายใจนะครับ ความหมายก็คือในระหว่างวันตลอดทั้งวันให้มีใจจดจ่ออยู่กับพระเจ้าเสมอ เปรียบเสมือนกับหายใจอยู่ตลอดเวลานะครับ การสนทนาพูดคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ่อ ก็คือการหายใจฝ่ายวิญญาณนะครับ พี่น้องครับ ถ้าคุณหยุดหายใจ คุณจะหยุดหายใจได้กี่นาทีครับ แค่ สองสาม นาทีก็จะตายแล้วใช่ไหมครับ มันก็เช่นเดียวกัน ถ้าคุณหยุดอธิษฐาน ซึ่งก็หมายถึงหยุดที่จะสนทนาพูดคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณ เพียงแค่ สองสาม นาทีจิตวิญญาณคุณก็จะตายนะครับ นี่จึงเป็นทางแคบและประตูคับแคบ ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะทำกันนะครับ เพราะว่ามนุษย์เราสมัยนี้มีกิจกรรมมากมายมาดึงดูดความสนใจจากเราไป คุณเคยดูหนังดูละครฉากที่สนุกตื่นเต้นมากๆ จนแทบลืมหายใจไหมครับ มนุษย์เราทุกวันนี้ก็มีสิ่งเร้ามายั่วยุให้ลืมหายใจฝ่ายวิญญาณไป คือลืมอธิษฐานกับพระเจ้าไปอย่างไม่รู้ตัว ผมเองก็เป็นนะครับ จนกระทั่งพระเจ้าได้ใช้โรคระบาดโควิดหลายปีมาล็อกดาวน์ให้ผมติดกับอยู่ในบ้าน ทำกิจกรรมอื่นๆที่น่าตื่นเต้นได้น้อยลง จึงได้มาหายใจฝ่ายวิญญาณมากขึ้น มาติดสนิทกับพระวิญญาณมาบริสุทธิ์มากขึ้นนะครับ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่เกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้า ก็จำเป็นจะต้องเดินในทางแคบประตูแคบครับ ต้องทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่เขาไม่ทำกัน คืออ่านพระคัมภีร์และสนทนาคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้บ่อยที่สุดทุกๆวันเหมือนหายใจเข้าออกเลยนะครับ ช่วงนี้แม้โควิดจะซาลงไปแล้ว กลายเป็นว่าผมก็ได้ติดนิสัยอยากคุยกับพระเจ้าตลอดเวลาไปซะแล้วนะครับ พอมีเวลาว่างเมื่อไหร่ผมก็จะมาอ่านพระคัมภีร์และก็สนทนาคุยกับพระวิญญาณอย่างมีความสุข ไม่ได้ฝืนใจทำเลยนะครับ แต่มีใจอยากจะทำเอง ทำแล้วก็รู้สึกดีต่อจิตวิญญาณ มีสันติสุขและได้เห็นการอัศจรรย์ของการทรงสถิตอยู่ตลอดเวลา ลองทำดูนะครับ ผมเองก็ได้รับเรมาดีๆมากมายตลอดทั้งวัน จนได้มาแบ่งปันในคลิปต่างๆ เป็นหลายซีรีส์ใน YouTube ช่องนี้นะครับ ให้เรามาใคร่ครวญกันต่อในลูกาบทที่ สิบสาม ข้อ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบห้า นะครับ ก็ปรากฏว่ามีฟาริสีบางคนบอกให้พระเยซูอย่าเข้าไปในเยรูซาเล็ม เพราะว่าจะถูกกษัตริย์เฮโรดฆ่า คืออันที่จริงพวกเขาไม่ได้เป็นห่วงและมีเจตนาดีอะไรกับพระเยซูนะครับ แต่พวกเขาไม่ต้องการให้ประชาชนหันไปศรัทธาในพระเยซูแล้วทำให้พวกเขาเสื่อมคะแนนนิยมลงไปนะครับ จึงอยากให้พระเยซูไปให้พ้นๆจากกรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูก็โต้กลับไปว่าพระองค์ไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ เพราะไม่มีผู้เผยพระวจนะคนใดตายนอกกรุงเยรูซาเล็ม แล้วพระพระองค์ก็ร้องไห้กับกรุงเยรูซาเล็มนะครับ พูดทำนองว่าเยรูซาเล็มเอ๋ย เจ้าผู้เข่นฆ่าบรรดาผู้เผยพระวจนะ เราต้องการรวบรวมลูกๆของเจ้ามาเหมือนแม่ไก่ที่กกลูกๆไว้ใต้ปีก แต่เจ้ากลับไม่ยอมเลย แล้วเจ้าจะไม่ได้เห็นเราอีกจนกว่าจะพูดว่าสรรเสริญพระองค์ผู้เสด็จมาในนามองค์พระผู้เป็นเจ้า ตรงนี้มีเรมาที่ผมได้รับก็คือเหตุที่พระเยซูทำพันธกิจโดยเริ่มจากกาลิลีแล้วมุ่งหน้าลงใต้ไปจนถึงเยรูซาเล็มตลอดสามปีกว่า นั่นก็เพราะกรุงเยรูซาเล็มเป็นศูนย์รวมของชาวยิวทั้งชาตินะครับ เป็นนครใหญ่สุดในอิสราเอล คล้ายๆกรุงเทพที่เป็นศูนย์รวมของชาวไทยไงล่ะครับ พระองค์จึงต้องมีเป้าหมายที่จะไปเดินทางไปจนถึงเยรูซาเล็มนะครับ เป็นปลายทางสุดท้าย พระเจ้าก็ได้ทรงนำให้ผมเริ่มพันธกิจ Big Miracle จากจังหวัดอุดรและจังหวัดรอบๆอุดรนะครับ แล้วต่อไปพระเจ้าก็คงจะทรงนำให้เดินทางเข้าไปกรุงเทพ เพื่อตั้งศูนย์กลางพันธกิจในกรุงเทพครับ เพราะว่ากรุงเทพเป็น center ของประเทศไทย แล้วต่อไปก็ขยายพันธกิจไปยังภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคเหนือและภาคใต้ ครบทุกภาค และเข้าไปถึง แปดหมื่น ชุมชนทั่วไทยครับ พี่น้องที่รักในไทม์ไลน์ของพระคัมภีร์ตอนนี้ก็มาถึงตอนที่พระเยซูรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าจะมีการต่อต้านและข่มเหงต่อพระองค์และเหล่าสาวกอย่างเข้มข้นรุนแรงมากขึ้น พระองค์จึงเร่งสั่งสอนรีบเตือนและหนุนใจเหล่าสาวกหลายเรื่องเลยนะครับ เพราะหลังจากพระองค์เสด็จสู่สวรรค์แล้ว เหล่าสาวกก็จะถูกข่มเหงต่อไปอีกยาวเลยนะครับ จึงต้องฝึกสอนสาวกให้เข้มแข็ง พระองค์สงสารชาวเยรูซาเล็มที่ไม่ยอมกลับใจ พระองค์พยายามรวบรวมพวกเขาเข้ามาเหมือนแม่ไก่ที่กกลูกๆไว้ใต้ปีก นี่คือหัวใจของพระบิดานะครับ ซึ่งถ่ายทอดผ่านมาทางพระเยซูคริสต์ แต่ชาวเยรูซาเล็มกลับไม่สนใจเลยนะครับ พี่น้องครับพันธกิจ Big Miracle ก็เช่นกันนะครับ พระเจ้าทรงสงสารและห่วงใยชาวไทย แปดหมื่น กว่าชุมชนในชนบทที่ไม่มีคริสตจักรไม่มีผู้เลี้ยงเลยนะครับ คริสตจักรส่วนใหญ่ก็กระจุกตัวอยู่แต่ในตัวเมือง พระองค์จึงเร้าใจให้ผมก่อตั้งพันธกิจ Big Miracle ขึ้น เพื่อบุกเบิกให้มีคริสตจักรอย่างน้อยหนึ่งคริสตจักรต่อหนึ่งชุมชนนะครับ ด้วยโมเดลการตั้งคริสตจักรแบบคริสตจักรเครือข่ายบ้าน ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า House Church Network นะครับ เป็นคริสตจักรแบบ Simple ที่เรียบง่าย ไม่ต้องลงทุนซื้อที่ดินสร้างอาคาร แต่ใช้บ้านของผู้เชื่อในชุมชนนั่นแหละ เป็นสถานนมัสการได้เลย แบบคริสตจักรในสมัยของสาวกพระเยซูในยุคแรกนะครับ ถ้าคุณเป็นห่วงพี่น้องชาวไทยรากหญ้าในชนบทและสนใจร่วมพันธกิจ Big Miracle ก็แอดไลน์ทักมาสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Big Big สี่เจ็ดเจ็ด บี ไอ จี บี ไอ จี สี่เจ็ดเจ็ด ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันนะครับ ให้คุณพิมพ์ข้อความในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ คำถามคือเฝ้าเดี่ยววันนี้ คุณประทับใจในประเด็นไหนบ้างครับ ได้รับความเข้าใจเรื่องใดที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน และเพิ่งมารู้ในวันนี้ไหมครับ มีเรม่าอะไรที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงของคุณในขณะนี้บ้าง พิมพ์ข้อความลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร